มาตีตามือต้นหลาเกาเต้
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้บันทึกเทปกันที่สนามบ้านยวนเล่นะครับสนามบ้านยวนเล่ครับ
มาหลวงหลาตีตานี้ก็เปิดเผยกันประจำ
วันนี้มีศึกใหญ่แดงยอดสิงห์ชนกับ191นะครับขณะนี้เริ่มทำการตีตราเลยครับเริ่มทำการตีตราเลยครับ
แต่ แล้วถ้าเรามาตีตา ใครว่าไปทำการเป็นกันเอง
ครับ ขณะนี้ทำการตีตรานะครับตีตราวัวกับเปิดตีตราก้นกับเลี้ยงวัวกับเปิดทำการก้าวแลวัว
มาตีตา ตัวเจียวกันได้ก็เจียวเราก็ไม่แรงจนเกิน ตัวเจียวได้ก็เราเจียว มีตัวไม่ตั้งแต่ว่าเดียวโมง
ครับขณะนี้อยู่ในระหว่างการตีตรากับตีตราให้กับ
แต่เป็นประจำ ไม่ใช่ว่าตีเดือดห้าสิบ
บรรดาผู้เลี้ยงวัวกับผู้เกี่ยวข้องกับวัว
40 30 นาที
ครับขณะนี้คนการยังอยู่ในระหว่างตีตรานะครับเวลาล่วงเลยมา30 นาทีเลยครับยังตีตรากันไม่ทัน ขาวอาม191ชนกับแดงยอดสิงห์ขาวอาม191ชนกับแดงยอดสิงห์ ทางมาถึงปิดที่ชุดประจำวันประจำเดือนแม่น้ำหยดครับ นี่คือแดงสิงกับแดงสิงครับ แต่ได้ครับแดงยอดแต่ว่าวันที่ผม มาด้วยคือครับเดี๋ยวกับ ที่ครับ แดงยอดสิงแดงยอดสิงกับเจ้าจงงานปาก คัดปาก การทุกทายแดงกำลังข้ามยอมรับ ว่าอย่าไม่กลัว ว่าอย่าไม่กลัวก็มาแล้วกับข้าวงานทหารดีจะขึ้นมาหมดกับ ไม่ว่ายอดซิ่งจะดังขนาดไหนเก่งขนาดไหนข้าว191ตามมาก็ ประทานด้วยนะครับนี่คือข้าวกับขาว191กับ ครั้งสุดท้ายจะนายังสดช่วยมาแล้วนะครับข้าว191กับ นี่ ข้าวมันรองบอกว่าใครจะรองก็รอง นี่คือแดงกับแดง แดงยอดสิงครับ ข้าวกับข้าวก้อนจะคือข้าวเลยครับ ข้าวกับข้าวเทียบเรียบช่องนึงก่อนวางกับข้าวเทียบเรียบช่องนึงก่อนวาง ว่ากันว่าคู่นี้เคยว่ากันมาแล้วเลยกับเคยว่ากันมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวนี้จริงกับเดี๋ยวนี้ชนจริง กรรมการพน้องวิเคลียร์กับเคลียร์น้ำกับเคลียร์น้ำโดยกรรมการตัดสินคุณ วินิจสิงห์กระจรวรคุณนะครับ แดงนี้ก็เยอะมาแล้ว ข้าวนี่ก็ไม่ธรรมดานะครับนี่คือคุยพิเศษประจำวันประจำรอบประจำเดือนครับเริ่มมีพ้นมากับใจครับ แดงหรือข้าวข้าวหรือแดงอีกสักครู่มีคำตอบ เรามาแล้วแดงในแทงยิ้วหรือไม่ครับ ขาว191 ไหนแทงหรือไม่สักครู่ไปคำเจ้าครับเคยปลาดาวกันมาได้กลางในสนามซ้อมวันนี้เจอในสนามจริงครับ นี่ปลายยอด นี่ปลายยอดไอ้แดงอัดก็เรื่อยนี่ ยิ้วไปเรื่อยกับแดงไปเรื่อยกับแดงซอยกับแดงซอยไปเรื่อย นี่ก้าวก็มีตรง ควายแดงยังเป็นควายได้เปรียบในสังเวียนอัตราด้วน10-7นะครับนี่แดงยังใจปลายยอด ตามตอนนั้นกับลูกตอนนั้นกองแดงกับปลายยอด แทงไม้ปลายยอดกับปลายยอด ไก่แทงไก่ไก่แทงไก่ ไก่แดงหิวแล้วหิวแล้วหิวแล้ว หิวแล้วครับหิวแล้วครับหิวแล้วครับหิวแล้วแดงหิวแล้วครับ ได้แดงหิวแล้วครับหิวไปแล้วหนึ่งครั้งครับหิวไปแล้วหนึ่งครั้ง หิวไปแล้วหนึ่งครั้งลอยแล้วไก่ข้าวโดนแล้วครับไก่ข้าวโดน จะมีครั้งที่สองที่สามหรือไม่ครับเราต้องแลกกันนานๆหรือไม่นานตั้งเดียวรู้ นี่ โดนแล้วนะไก่ข้าวโดนแล้วครับหิวกับแดงนี่หิวคนมาไล่หิวแล้วหิวเพื่อนมาไล่ตัวแล้ว วันนี้ก็ได้หิวแล้วครับสร้างตำนานพลิกน้ำไม่อะไรแล้ว นี่โดนแล้วครับ คู่กว้ากับกาบองกับกาบองคู่กว้านี่ ที่สุดของที่สุดอีกนะครับ นี่เอาได้แล้วกับปลายยอดกับปลายยอด ไอ้ข้าวก็สู้นะครับไอ้ข้าวก็สู้ แดงยอดสิงครับ ที่ผ่านมาอยู่มาตลอด ต้องแลมีรอบสองรอบสามแล้วครับโชว์แล้วหนึ่งที ทิวโชว์หนึ่งโชว์กาบองอู้ เกมยังไม่อยู่ที่นะครับเกมยังไม่อยู่ที่7 นาทีผ่านแล้วกับผ่านแล้ว แดงอัดไปหนึ่งอยู่ด้วยสวย ผ่านแล้ว8 นาทีตอนนี้ก็ผ่านแล้ว8 นาที ยังทำได้ไม่ได้ก่อน ผ่านแล้ว10 นาทีนะครับผ่านแล้ว10 นาทีแดงแดงอัดก็ไปเลยแล้ว แดงวัดไปแดงเลยแล้ว ไอ้ข้าวก็พยายามจะทำนะครับ ผ่านแล้ว11 นาทีก็ผ่านแล้ว11 นาที จ่ายประโยชน์กันนี้ ผ่านแล้ว13 นาทีครับในสังเวียนผ่านแล้ว13 นาที ผ่านแล้ว14 นาทีประโยชน์ประโยชน์ประโยชน์ เลือดเยอะนะกับควายข้าวกับดันทรายกับเขาคู่ดันทรายนี่ ใครแทงใคร ยังไม่ได้กัน21 นาทีครับในสังเวียนผ่านเลย21 นาที21 นาที ควายตั้งมีประโยชน์ นี่ประโยชน์เจอประโยชน์ไอ้ข้าวยังทำไอ้แดงแทงโตไอ้แดงแทงโต ไอ้ข้าวแทงไอ้ข้าวพยายามจะแทง ไอ้แดงก็พยายามจะทำ ใครแทงใคร นี่ ไม่มีใครกลัวใครไอ้แดงแทงไปแล้วไอ้แดงแทงไปแล้ว สองดอกเต็มเต็มกับไอ้ข้าวหน้ากันไว้ ข้าวเล่นมือดาวเหนียวหน้ากันเนาะ มันแต่งข้าวหน้าหนูยัน นี่ ไอ้ข้าวพยายามแทงไอ้แดงพยายามโต นี่ไอ้แดงไอ้แดงแทงเข้าไป ไอ้ข้าวก็ไม่กลัวไอ้แดงงัดเชือกเข้าไป นี่ ควายแดงเอาควายแดงทรายกับยอดชีกมาเนี่ย ไอ้แดงก็ยกเย็บ ไอ้ข้าวกับพลักมา ไอ้ข้าวมีประโยชน์ ข้าวมีประโยชน์ นี่ควายแดงเอาควายแดงทรายกับยอดชีกมาเนี่ย ไอ้แดงก็ยกเย็บ ไอ้ข้าวกับพลักมา ไอ้ข้าวมีประโยชน์ ข้าวมีประโยชน์ นี่ไอ้แดงขึ้นมา ไอ้ข้าวนั้นเว้ย ไอ้แดงมีประโยชน์เที่ยวเข้าไปไอ้ประโยชน์ไป อย่างทำหน้าที่แดงอย่างทำช่วยดีต้อง นี่ไอ้แดงอย่าแทงไอ้ข้าวไม่กลัว ไอ้แดงไปล้างไอ้แดงไปล้างไอ้ข้าว นี่ไอ้ข้าวไอ้แดงไอ้แดงมีประโยชน์ไอ้ข้าวโต แดงก็เดินยิงดอน ไอ้ข้าวไอ้ข้าวไอ้ข้าว ข้าวยกมี นี่ข้าวเวียกันแปลกๆกับข้าวเวียกันแปลกๆข้าวเวียกันแแต่ว่า ดีใจดีใจ ข้าวทอดข้าวทอด ข้าวทอดแก่ขึ้นมือแดงหัวส้ม แดงทั่วหัวใจ แดงทั่วหัวใจ เหยี่ยวแตงกับเหยี่ยวแตง แดงเหยี่ยวแตงในนาทีที่บอกว่าที่เม็ด ไอ้ก็ ไอ้แดงลายแดง ไอ้แดงลายแดง แดง 42 นาทีวันนี้นาทีแดงลายลายกับมีจะไฟเข้าก็ยอมแพ้กับ ไฟเข้าจะ เกี่ยวจุด ที่มาเรื่องความโมเดียมแต่รูปไฟแดงไฟแดง42 นาที